สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์สำหรับวันนี้เราเรียนกันในเรื่องการเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ การเปรียบเทียบคืออะไรนะคะ ก็คือการนำจำนวนสองจำนวนมาเปรียบเทียบกันว่าจำนวนไหนที่มีค่ามากกว่ากันจำนวนไหนที่มีค่าน้อยกว่ากัน แล้วก็อาจจะมีค่าที่เท่ากันก็ได้นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะที่ครูอายกมาให้นะคะอ่าข้อนี้นะคะครูอายต้องการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ ระหว่างมังกรกับไดโนเสาร์นั่นเองนะคะ มังกรกับไดโนเสาร์นั่นเองมีน้ำหนักอ่ามังกรมีหนัก หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสองพันสามสิบสี่ กิโลกรัมนะคะ ไดโนเสาร์หนัก สิบเก้าล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบสอง กิโลกรัมนะคะ ดังนั้นเราจะนำสองจำนวนนี้มาเปรียบเทียบกันนะคะ วิธีการเปรียบเทียบเลยนะคะ ก็คืออันดับแรกเราจะเปรียบเทียบจำนวนหลักก่อนนะคะอ่าดูจากที่ครูอายเขียนแล้วนะคะ เราจะดูออกเลยว่าตัวแรกของมังกรใช่ไหม หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสองพันสามสิบสี่ เนี่ย จะมีแค่เจ็ดหลักเป็นของมังกร ส่วน สิบเก้าล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบสอง เนี่ยอ่ามีแปดหลักเป็นของไดโนเสาร์นั่นเองนะคะ ดังนั้น พอเราเจอว่ามีจำนวนหลักไม่เท่ากันแล้วนะคะ เราจะ อธิบายได้เลยว่าเมื่อมีจำนวนหลักไม่เท่ากันจำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะเป็นจำนวนที่มากกว่านั่นเองนะคะ ดังนั้น จำนวนที่มีหลักมากกว่าจะเป็นจำนวนที่มากกว่าดังนั้นไดโนเสาร์ของเราจะมากกว่า มังกรนั่นเองนะคะ ดังนั้นครูอายก็สามารถเขียนได้เลยว่า หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสองพันสามสิบเจ็ด น้อยกว่า สิบเก้าล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบสอง นะคะทำไมครูอายถึงเขียนว่าน้อยกว่าในเมื่อเมื่อกี้ครูอายอธิบายว่าเป็นจำนวนที่มากกว่าใช่ไหม ก็เพราะว่าถ้าเราตั้งต้นด้วยตัวไหนเป็นตัวแรกนะคะ ให้เรานำมาเขียนไว้ด้านซ้ายมือแล้วเราก็เอาตัวนี้ค่ะเป็นเกณฑ์ในการเปรียบเทียบว่าตัวด้านหน้าหรือด้านซ้ายมือกับตัวด้านหลัง อ่าเป็นยังไงกันดังนั้น หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสองพันสามสิบเจ็ด ของครูอายเนี่ยน้อยกว่า สิบเก้าล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบสอง นะคะอ่าสามารถเขียนได้ในรูปแบบเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองนะคะ นี่คือเครื่องหมายน้อยกว่านะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เราก็สรุปได้เลยว่าน้ำหนักมังกรเนี่ยค่ะ น้อยกว่าน้ำหนักไดโนเสาร์ เห็นไหมคะอ่าเรามาดูตัวอย่างตัวต่อไปนะคะ ตัวอย่างตัวต่อไปนะคะครูอายต้องการเปรียบเทียบนะคะว่าการปริมาณปริมาณการส่งออกทุเรียนกับข้าวโพดเนี่ยในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม อ่า อันไหนส่งออกเยอะกว่ากันนั่นเองนะคะ อ่า ทุเรียนนะคะก็ส่งออก ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลกรัม ข้าวโพดนะคะส่งออก ห้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ดังนั้นเมื่อกี้นะคะครูอายบอกให้ดูหลักก่อนใช่ไหม ว่าถ้าจำนวนหลักแตกต่างกันเราสามารถเปรียบเทียบได้เลยนะคะ ว่าถ้าหลักในจำนวนไหนมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่าเช่นกัน แต่ตัวนี้ อ่า ดูจากการสังเกตแล้วนะคะ หลัก อ่า มีจำนวนเท่ากันเลยนะคะ ก็คือเจ็ดหลักเท่ากัน ดังนั้นเราจะสามารถเปรียบเทียบโดยการที่ให้นักเรียนเนี่ยเปรียบเทียบเลขโดดนะคะ ในหลักซ้ายสุดก่อน ก็คือเลขห้าก่อนนั่นเองนะคะ เลขห้า อ่า ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบเลขห้ากับเลขห้า อ่า เท่ากัน ดังนั้นเราเปรียบเทียบในหลักถัดไปทางขวานะคะ ก็คือเลขเจ็ด อ่า ยังเท่ากันอีก เราก็จะขยับไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเจอหลักที่แตกต่างกัน ก็คือ เห็นไหมคะ เลขเก้าและเลขสามนั่นเอง แตกต่างกันแล้วนะคะ ดังนั้นนักเรียนขา อ่า เมื่อกี้ครูอายพบว่ามีเลขโดดในหลักล้านและหลักแสนมีค่าเท่ากัน แต่มีเลขโดดในหลักหมื่นที่แตกต่างกันก็คือเลขเก้าและเลขสาม ซึ่งเก้าของเราเนี่ยมากกว่าสามใช่ไหมคะ ดังนั้นครูอายก็จะสามารถสรุปได้เลยว่า อ่า ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยมากกว่า ห้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นั่นเองนะคะ เห็นไหมไม่ยากเลยนะคะ ก็จะสามารถใส่เครื่องหมายน้อยกว่า เอ้ย ขอโทษทีค่ะ มากกว่านั่นเองนะคะ อ่า ก็สรุปได้เลยว่าการส่งออกทุเรียนนะคะ มากกว่าการส่งออกข้าวโพดนั่นเองนะคะ เห็นไหม อ่า อันดับแรกดูหลัก ถ้าหลัก อ่า แตกต่างกัน เปรียบเทียบได้เลย แต่ถ้าหลักเท่ากันให้นักเรียนเปรียบเทียบเลขโดดนะคะ ในหลักซ้ายสุด อ่า เปรียบเทียบไปเรื่อยๆจนเจอหลักที่แตกต่างกันนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างตัวต่อไปนะคะ การเปรียบเทียบ น้ำหนักเรือกับน้ำหนักเครื่องบินนั่นเองนะคะ อ่า ครูอายบอกว่า เรือของครูอายเนี่ยหนัก แปดล้านสองพัน อ่า ขอโทษทีค่ะ แปดล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัม ส่วนเครื่องบินเนี่ยหนัก หกสิบเจ็ดล้านเก้าแสนสองหมื่นสามพันสิบสอง กิโลกรัม อ่า หลังจากที่เราดูสองตัวอย่างไปแล้ว นักเรียนจะตอบครูอายได้ทันทีว่าเครื่องบินหนักกว่าแน่นอน เพราะว่าเครื่องบินเป็นยังไง มีจำนวนหลักที่มากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้น นักเรียนก็จะสามารถตอบได้เลย แต่ทีนี้ลองมาดูที่ครูอายอธิบายกันก่อนเนาะอ่าเผื่อจะเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะเปรียบเทียบอ่าเลขโดดในหลักซ้ายสุดก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ก็คือครูอายก็จะนำแปดและหกในหลักซ้ายสุดเลยมาเปรียบเทียบกันก็คืออ่าแปดในตัวแรกนะคะของ เรือนั่นเองนะคะมามันมีค่าแค่แปดล้านเองนะ ส่วนหก ของเครื่องบินนะคะ มันอยู่ในหลักซ้ายสุดนั่นเองนะคะ มีค่าเป็นหกสิบล้านอ่าเห็นไหมเราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าแปดล้านของเราเนี่ยน้อยกว่าหกสิบล้านอ่าเราก็จะสรุปได้เลยว่าอ่าแปดล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสองเนี่ยน้อยกว่าหกสิบเจ็ดล้านเก้าแสนสองหมื่นสามพันสิบสองนั่นเองนะคะอ่าหรือจะเขียนเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าก็ได้นั่นเองนะคะ ก็สรุปได้เลยว่าอ่าน้ำหนักอ่าขอน้ำหนักเรือน้อยกว่าน้ำหนักเครื่องบินนั่นเองนะคะอ่ะดูตัวอย่างตัวต่อไป อ่าครูอายต้องการเปรียบเทียบนะคะว่าเวลาที่เราเดินทางจากโลกไปดวงจันทร์กับเดินทางจากโลกไปดวงอาทิตย์เนี่ย อ่ามันอ่าเดินทางไป ตรงไหนไกลกว่ากันหรือน้อยกว่ากันนั่นเองนะคะว่าต้องการเปรียบเทียบว่าจากโลกไปดวงจันทร์เปรียบเทียบกับจากโลกไปดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะจำนวนก็โลกไปดวงจันทร์ก็คือ เก้าร้อยแปดล้านสี่แสนสี่หมื่นสองพันเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรอ่าโลกไปดวงอาทิตย์ก็คือ แปดพันหนึ่งร้อยแปดล้านสี่แสนสี่หมื่นสองพันเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ เรามาเปรียบเทียบอ่าข้อนี้ก็เห็นได้ชัดเช่นเดียวกันใช่ไหมคะว่าจำนวนหลักของเราไม่เท่ากัน ดังนั้นนักเรียนก็จะสามารถตอบได้เลย แต่อ่ะมาดูที่ครูอายจะอธิบายนะคะ โดยที่เราใช้การเปรียบเทียบเลขโดดในหลักซ้ายสุดนะคะ ก็คือครูอายนำเลขเก้าที่ อยู่ซ้ายสุดเลยนะคะ เลขเก้าตัวนี้นะคะ อยู่ในหลักร้อยล้าน ก็คือจะมีค่าเป็นเก้าร้อยล้านนั่นเอง จำนวนที่สองครูอายนำเลขแปดในหลักซ้ายสุดนะคะ ก็คือเลขโดดอยู่ในหลักพันล้าน เลขแปดของเราอยู่ในหลักพันล้าน ดังนั้นมันก็จะมีค่า แปดพัน ล้าน อ่า เราก็จะดูออกได้แล้วว่า เก้าร้อย ล้านเนี่ย น้อยกว่า แปดพัน ล้านแน่นอนนะคะ ดังนั้นนะคะครูอายก็สรุปได้เลยว่าจำนวน เก้าร้อยแปด ล้าน สี่แสนสี่หมื่นสองพันเก้าสิบเอ็ด เนี่ยน้อยกว่า แปด แปดพันหนึ่งร้อยแปด ล้าน สี่แสนสี่ หมื่นสองพันเก้าสิบเอ็ด แน่นอนนะคะ ดังนั้นครูก็สรุปว่าโลกระยะทางจากโลกไปดวงจันทร์เนี่ยน้อยกว่าระยะทางจากโลกไปดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ เห็นไหมไม่ยากเลยอ่ะดูตัวอย่างสุดท้ายของเรานะคะ นักเรียนน่าจะเข้าใจมากแล้วนะคะ มาดูตัวอย่างตัวสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างตัวสุดท้ายครูต้องการเปรียบเทียบอ่าในสวนสุขใจเนี่ยขายถั่วลันเตากับขายแครอทต้องการเปรียบเทียบว่าอ่าขายถั่วลันเตากับขายแครอทอันไหนขายได้มากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันนั่นเองนะคะอ่ะ ครูอายกตัวอย่าง ขายลันเตา ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบแปดล้านเก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันสิบกิโลกรัม ขายแครอทได้หนึ่งร้อยสิบแปดล้านเก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันกิโลกรัมนั่นเองนะคะ ทีนี้ในข้อนี้ หลักเท่ากันเลย ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะมองออกว่าตัวไหนมากกว่า ดังนั้นเราก็เลยจะต้องเปรียบเทียบในหลักซ้ายสุดนั่นเองนะคะอ่าเปรียบเทียบทีละหลักเลยนะคะ โดยหลักแรกหลักซ้ายสุดก็คือหนึ่งของเราเท่ากันเห็นไหมคะ ก็ขยับมาในทางขวานั่นเองก็คือหนึ่งยังเท่ากันอีก เราขยับมาอีกนะคะอ่าแปดขยับมาเรื่อยๆอ่าเท่ากันหมดเลยขยับมาเรื่อยๆจนเจอหลักที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือ หลักสิบนั่นเองนะคะ ดังนั้นบางทีนะคะ นักเรียนจะต้องสังเกตดีๆ เพราะว่าบางคนอาจจะ มองแล้วเฮ้ยมันเท่ากันแน่นอนเลยใส่เครื่องหมายเท่ากับได้ไหม แต่นักเรียนจะต้องดูทุกหลักนั่นเองนะคะว่ามันแตกต่างกันหลักไหนหรือมันเหมือนกันทุกหลักนั่นเองนะคะ ในตัวนี้ครูอายบอกว่าพบว่ามีเลขโดดในหลักร้อยล้าน หลักสิบล้าน หลักล้าน หลักแสน หลักหมื่น หลักพัน และหลักร้อยมีค่าเท่ากัน แต่เราเจอหลักที่แตกต่างกันคือหลักสิบนะคะ ซึ่งหลักสิบของเราก็คือมีเลขหนึ่งและเลขศูนย์แล้วหนึ่งมากกว่าศูนย์นั่นเองนะคะครูอายก็เลยสรุปได้เลยว่า ดังนั้นหนึ่งร้อยสิบแปดล้านเก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันสิบมากกว่าหนึ่งร้อยสิบแปดล้านเก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันนั่นเองนะคะอ่าใส่เครื่องหมายหรือนักเรียนจะตอบโดยการที่ใส่เครื่องหมายก็ได้นะคะอ่านักเรียนต้องดูโจทย์ว่าเขาให้นักเรียนใส่เครื่องหมายหรือให้นักเรียนเขียนว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองนะคะ สรุปได้เลยว่าขายถั่วลันเตาได้มากกว่าขายแครอทนั่นเองนะคะ เห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมตัวอย่างนี้นะคะอ่ะดังนั้นในการเปรียบเทียบนี้นะคะครูไอก็จะขออธิบายเพียงเท่านี้เพราะว่านักเรียน น่าจะเข้าใจแล้วเพราะว่าไม่ได้ยากมากใช่ไหม ดังนั้นครูจะขอให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดหรือทำการบ้านนะคะ ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งนะคะ สสวท นั่นเองนะคะ โดยให้นักเรียนทำในหน้าที่สิบนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์จะเป็นหน้าตารูปแบบแบบนี้นะคะ ดังนั้นให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่สิบเลยนะคะ หน้าที่สิบของเราจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดห้า โดยที่มีสองข้อใหญ่นั่นเองนะคะ ให้นักเรียนทำในข้อที่หนึ่งใหญ่ เขาต้องการให้นักเรียนเนี่ยระบายสีแผ่นป้ายที่มีจำนวนน้อยกว่า หกสิบเจ็ดล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้า ดังนั้นนักเรียนจะต้องมาดูในแผ่นป้ายนี้นะคะว่ามันมีจำนวนไหนที่น้อยกว่า หกสิบเจ็ดล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้า นั่นเอง ถ้าสมมุติว่าจำนวนไหนน้อยกว่า ให้นักเรียนระบายสี ยกตัวอย่างเช่น อ่า ข้อนี้ใช่ไหม ดังนั้น สามสิบล้านสี่แสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย น้อยกว่าตัวนี้แน่นอน ดังนั้นนักเรียนสามารถระบายสีในแผ่นป้ายแผ่นนี้ได้แน่นอนนะคะ ดังนั้นที่เหลือนักเรียนสามารถ อ่า ไปลองเปรียบเทียบจำนวนกันดูนะคะ ส่วนข้อที่สองใหญ่เห็นไหม ไม่ยากเลย เขาให้นักเรียนใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มีทั้งหมด แปด ข้อก็คือให้นักเรียนเปรียบเทียบ จากหลักด้าน จำนวนด้านซ้ายมือ เปรียบเทียบกับจำนวนด้านขวามือนะคะ โดยที่ให้นักเรียนเนี่ยใช้จำนวนด้านซ้ายมือเป็นหลักนะคะ ในการเปรียบเทียบว่ามันจะมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองนะคะ ดังนั้นไหนลองดูข้อแรกกันสิ ข้อแรกนะคะ หกแสนสองหมื่นสามร้อยเก้าสิบเอ็ด เปรียบเทียบกับ หกแสนหกหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเก้า อ่า ในเมื่อหลักเท่ากันเราจะเปรียบเทียบ อ่า เลขโดดในหลักทางซ้ายสุดใช่ไหม ซึ่ง หก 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 และ หก เท่ากัน ดังนั้นตัวที่แตกต่างกันคือ สอง และ หก ดังนั้น สอง น้อยกว่า หก เราก็สามารถรู้ได้เลยว่าด้านนี้เป็นยังไงคะ น้อยกว่าใช่ไหม ดังนั้นเราใส่เครื่องหมายน้อยกว่าได้เลยนะคะ เห็นไหม ไม่ยากเลย ดังนั้นอีกเจ็ดข้อนะคะ อีกเจ็ดข้อที่เหลือนักเรียนสามารถทำเองได้เลยนะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งการบ้านมาให้ครูอายที่ลิงก์ส่งการบ้านคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูอายก็จะขอจบการสอนในเรื่องการเปรียบเทียบเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงขอให้นักเรียนทำการบ้านและส่งมาให้ครูอายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ